จะกลับบ้านแล้วเพราะฉะนั้นเราจะไปหาเพื่อน ตะกล้องเราอยู่ไหน เอ้ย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 อย่าเพิ่งไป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  ไม่มีตะกล้องเลย ใครไม่จะพอเป็นตากล้องให้กูได้มั้งวะ อ๋ออ้าวนั่นไงเจอแล้ว ตากล้องของเรา ตากล้องของเรา
อ่า
เฮ้
ตากล้องเหรอไอ้มนเป็นตากล้องเนี่ยอ่า
ย ตูดเราเปียกไหม
ฮะเอ้ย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  โฟกัสเลยโฟกัส กล้องเออ
หมดเดิม
เรียบร้อยโอ้ โอ้จังหวะนี้อาบิด
เอามึงบิดบอลพี่เขาเหรอ
อ่าเรียบร้อย
โอเคจับตูดแล้วไหนตูดตูดเราเปียกไหมกางเกงอะ
เปียกนะเปียกเปียกเปียก
น่าจะเป็นกางเกงในแหละ
ฮะ
เหนื่อยไหมกะลอง
เหนื่อยไม่ไม่เหนื่อยนะไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยโค้ชวันนี้ไม่ได้เล่นนะแต่โค้ชเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยหลวงตา
เอ้ย
ไปไหนมา ไปไหน
อันนี้คือคนบ้าติดติด โลก
หลวงตาหลวงตาไปไหนมา
เมื่อกี้ว่ายน้ำแต่
แต่
วันวันยังไม่ได้เล่น
โอ้เขาปล่อยเล่นด้วย เขาปล่อยเล่นสาม
หมอน นั่งก่อนแล้วเหนื่อย
จริงไม่ใช่ถามสิเล็กได้ปล่อยเล่นสามชั่วโมง
ไอ้ตอมไอ้ตอมยังบอกกูอยู่เลยว่าแม่งไม่ปล่อยให้เล่น
เพราะเพราะเราเสีย
อีวันนี้กูไม่ไปวันนี้ไปถึงห้องสี่ห้องห้าใช่ปะ เอ๊ะกูไม่ได้ไป
ตากล้อง โคทิ้งท้ายดิ
ไปเถอะ
ต้องการจะพูดอะไรไหม
ไปเถอะ
อ่า
วันนี้ไม่ได้
ไม่มอนมาให้เล่นอ่ะ
วันนี้ไม่ได้นะไม่ได้ว่ายน้ำไม่ค่อยเศร้า เพราะเพราะมันนาเก็บนาไหม
นี่ครับนี่ครับ
ปิดโทรศัพท์ตึงๆ
เอา ฝากถือหน่อย
ไม่ไม่ไม่
เอา
ตอนนี้เอากล้องติดหน้าอก
ไม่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 
โซลาที่ที่โซโซโซลาที่ราซิโซ
ไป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 
เสียดายไหมที่วันนี้แก้มน้อยไม่ได้ไป
เมื่อวานก็ยังไม่ไป
ไม่เสียใจไหมเสียใจไหม ตอนนี้ผมเดินไปคนเดียว ผมจะเดินไปตรงนี้ ผมกะว่าวันนี้จะไปซื้อชานมไข่มุกกิน แต่ตอนนี้ไม่มีตังค์ไปเบิกตังค์พ่อก่อน เอ๊ โตไปอยากทำอะไร
ฮะ
โตไปอยากทำอะไร
ไม่ไม่ไม่ทำไม่ทำอะไรหรอกทำ YouTube
เออเหมือนกันเลยคิดเหมือนกัน แต่เราคิดอีกแบบหนึ่งเราจะทำ YouTube กับเตะบอล
เราเราจะ ถ่ายช่องเนี้ยจนกว่าเราจะโตเลย
จริงเหรอ
ใช่
สี่ร้อยเก้าเก้าเก้านะ
ใช่ ดูดูซิว่าถ้าเราอายุสักสิบห้า
แต่
แล้วเราผู้ติดตามจะเท่าไหร่
มันมันต้องดูที่ฝีมือด้วยการตัดต่อ การตัดต่อแล้วเราแนะนำนะ โอ้เรียบร้อยเลยพี่เขาพูดคำเดียวติดเหลืองเลยอะ
ห้องรออยู่ มาเพื่อนมันบอกว่า
ซีเล็ก
ไอไอ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไอ้นี่ให้ ซีเล็ก
มันบอกว่า มันมันบอกว่าให้ ให้รอก่อนเพราะพ่อมันยังไม่มา
ซีเล็ก
ฮะ
พี่เขาพูดคำเดียวคลิปติดเหลืองเลยอะ
พูดอะไรเหรอ
เอิมสรรพสัตว์ที่เป็นเอิมตัวเงินตัวทองอะแต่อีกภาษาหนึ่งของอีสานอะ ตัว เจ๊ตัว
และเอ้ย
โอ้ย ติดเหลืองไหม
แล้วก็แล้วก็และแล้วที่เองพูดอ่ะโอ้โห พูดบอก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 
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนั้นไม่ติดเหลืองวิเดียวแต่พี่เขาพูดลากยาวไง
เดี๋ยวกูโหลดให้นะ
โอเค โอเคถึงแล้ว ถึงแล้ว